เงื่อนไขของเงินดิจิตอลอีกอันหนึ่งที่ผมอยากขยายความแล้วกันก็คือ
ครับ
ที่เมื่อกี้ที่ผมอธิบายเนี่ยคือเขาเรียกว่ารอบแรก
อ่า
ก็คือประชาชนกับร้านค้าในอำเภอ
อืม อือฮึ
อืม
เมื่อร้านค้ารับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยต้องไปซื้อรอบสอง
อืม
รอบสองเนี่ยเขาเรียกว่ารอบร้านค้ากับร้านค้า
อ่า
เขาเนี่ยไม่จำกัดพื้นที่ละ ไม่จำกัดขนาดละ
อ๋อ อือฮึ
อืม
ก็คือแน่นอนซื้อกับ modern trade ใหญ่ๆ
อืม
ห้างร้านอะไรได้หมดถูกไหมครับแต่ต้องเป็นสินค้าเหมือนกันเช่นเดียวกันรอบสองเนี่ยบอกว่าร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยจากรอบแรก
อืม
จะถอนเป็นเงินสดได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในระบบภาษี เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวรอผลก็จะรู้ นะครับแต่ว่ากลัวผลจะรู้เนี่ยน่าเสียดายก็คือเราก็เป็นทุกคนเป็นหนี้ร่วมกันละ
อืม
อ่า
แต่คน
อืม
ใช่
ที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือเจ้าสัวไม่กี่คน
ใช่
อันนี้ต่างหาก
อืม
ที่จะเป็นบทเรียนให้คนไทยเรียนรู้
อืม
ร่วมกันจากความเสียหายเนี่ยซึ่งผมว่าบทเรียนนี้มันราคาแพงเกินไป
อืม อืม
ใช่แล้วเราเนี่ยต้องใช้มหาศาลเลยเนี่ยหนี้เก่าก็เยอะหนี้ใหม่มาอีกอ่ะและไอ้ความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นค่า FT น้ำมันแพงทำไมคุณไม่ทำถ้าคุณทำให้ราคาปกติวันนี้เศรษฐกิจจะพุ่งกระฉูดเลย
อือฮึ
ใช่ใช่
ไอ้เงินที่คุณไม่ปล่อยออกมาปล่อยออกมามันก็ไป
อืม
อย่างที่บอกอันนี้น้ำมันแพงนี่เรื่องจริงเนาะ
เออ อ่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่มี คืองบกลางเรื่องน้ำมันเนี่ยยังไม่เห็น
ใช่ครับใช่
ถูกไหมทั้งที่จริงแล้วมันควรจะใช้ออกมาบ้างได้แล้ว
ใช่ฮะ
ช่วยกันพยุงค่าครองชีพอะไรเนี่ยก็ได้แล้วแต่ที่บอกเขาก็เก็บงบกลางไว้นะครับ
อืม
อืม
จริงๆเงื่อนไขของเงินดิจิตอลอีกอันหนึ่งที่ผมอยากขยายความแล้วกันก็คือ
ครับ
ที่เมื่อกี้ที่ผมอธิบายเนี่ยคือเขาเรียกว่ารอบแรกก็คือประชาชน
อ่า
อืม
กับร้านค้าในอำเภอ
อือฮึ
อืม
เมื่อร้านค้ารับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยต้องไปซื้อรอบสอง
อืม
รอบสองเนี่ยเขาเรียกว่ารอบร้านค้ากับร้านค้า
อ่า
เขาเนี่ยไม่จำกัดพื้นที่ละ ไม่จำกัดขนาดละ
อ๋อ อือ
อืม
ก็คือแน่นอนซื้อกับ
ฮึ
modern trade ใหญ่ๆ
อืม
ห้างร้านอะไรได้หมดถูกไหมครับแต่ต้องเป็นสินค้าเหมือนกัน
อืม อืม
เช่นเดียวกันรอบสองเนี่ยบอกว่า ร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยจากรอบแรกเนี่ย จะถอนเป็นเงินสดได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในระบบภาษี
อืม
แน่นอนฟังดูเหมือนมีเหตุมีผลเนาะว่า
อืม
ก็จะได้คนจูงใจให้คนเข้าระบบภาษีถูกไหมครับ
อ่า
แต่ก็ต้องยอมรับก่อนว่าอันนี้ผมยอมรับว่าอธิบายยากนะหมายความว่า
อ่าอ่าอ่า
คนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยหมายถึงกรณีที่เรายื่นภาษีบุคคลธรรมดาปีที่แล้ว
อืม
อันนี้เขาก็จะถอนเงินสดได้
อ่า
นั่นทำให้ว่าร้านค้ารายย่อยจริงๆอ่ะก็คือเอางั้นในภาพโชห่วยหรือเกษตรกรอะไรก็ได้ เขาก็จะรับเงินดิจิตอลจากร้านค้ารอบแรกเพราะเขาถอนเป็นเงินสดได้เขาก็ไม่มีปัญหาเนาะเขาก็จะรับหมด
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ความเป็นจริงก็คือเรามีคนยื่นภาษีอยู่ประมาณ4ล้านคนเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าร้านค้าเนี่ยสามารถยื่นภาษีย้อนหลังก็คือแบบว่าปี66ผมอาจจะรายได้ไม่ถึง
อืม อ่า
คือผมก็เลยไม่ได้ยื่นไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่าอย่างที่รู้กันมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้
อ่า อืม
แต่ เงื่อนไขที่รัฐบาลยังไม่ชัดเจนว่าแล้วคนกลุ่มนี้หรือเกษตรกรก็ได้ยื่นภาษีย้อนหลัง
อืม
แล้วแลก เงินนี้รับเงินนี้ตอนแรกเป็นเงินสดได้ไหม
เออ
อันนี้ยังไม่ชัดเจนก็อันนี้
อืม
เออ
เพื่อให้ความเป็นธรรมเนาะ
อือฮึ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า เงื่อนไขเราเนี่ยยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเกษตรกรเนี่ยก็จะประกาศไม่รับเงินดิจิตอลหรือไม่เข้า
อืม
อืม
มาสมัครเป็นเงื่อนไขในร้านค้า
อืม
อืม
ถูกไหมครับทีนี้มันก็เลยยิ่งเกิดปัญหาว่ายิ่งร้านรายย่อยหรือเกษตรกรตัวจริงเนี่ยรายย่อยตัวจริงเนี่ย ไม่เข้าโครงการ
อืม
เท่าไหร่
อือฮึ
มูลค่าเศรษฐกิจเงินดิจิตอลทั้งหมดมันก็จะกลับไปตกที่ห้างร้านขนาดใหญ่
ก็จะไปอยู่ อืม
ของเจ้าสัวไม่กี่คนอยู่ดี
อืม อืม
ถูกไหมครับผมยกตัวอย่างว่านึกภาพเรามีร้านข้าวมันไก่เนาะ
ค่ะ
อ่า
รับเงินจากประชาชนมาแล้ว
อืม
อืม
ร้านข้าวมันไก่เนี่ยปกติเขาอาจจะซื้อไก่จากแม่ค้าตลาดคลองเตย
อืม
อ่า
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าแม่ค้าตลาดคลองเตยเนี่ยบอกว่าไม่รับเงินดิจิตอล
อ
อืม
ร้านข้าวมันไก่นี้ต้องทำยังไง
ืม ก็ไป
อืม
ต้องไปซื้อไก่ฝั่งตรงข้าม
เออ
อืม
<laughs> ก็คือโมเดิร์นเทรดฝั่งตรงข้าม
เอออ่า
อืม
ถูกไหมครับของเจ้าสัว
เออ
อือฮึ
เออ
แล้วแม่ค้าไก่นี้จากเดิมซื้อจากเกษตรกรเลย
เออ
แต่ถ้าเกิดเกษตรกรไม่รับเขาก็ต้องกลับไปซื้อห้างเจ้าสัวอีก
เออ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คืออย่างที่บอกยิ่งรายย่อยเนี่ยไม่เข้าเงินดิจิตอลเนี่ยอย่างที่บอกนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วเนี่ย ยอดเขาจะตกลงด้วย
อื
อืม
ม
แต่คนที่ได้เพิ่มแน่นอนคือรายใหญ่
อือฮึ
อืม
จากเงื่อนไขเราเนี่ยที่รัฐบาลเขาออกแบบมาผมว่ามันแยบยลมาก
โอ
อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าอย่าง
้ใช้คำว่าแยบยล
แยบยลจริงๆแต่อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือเขาอาจจะคิดไม่ถึงหรือเขาตั้งใจอันเนี้ยยัง
อืม
รัฐบาลเขายังไม่มีคำตอบแต่เขา
อืม
อืม
ก็อธิบาย ยังผมก็ตั้งคำถามไปเนาะว่า
อืม
คุณคิดยังไงกับเงื่อนไขเหล่านี้คุณจะตั้งเป้ายังไงเขาก็บอกว่าเขา ไม่มีคือเขาไม่ได้คำตอบคืออาจจะไม่สนใจว่าผล
อืม คุณบรรณวิทย์คะที่บอกว่าคุณสูงอายุเนี่ยลุกก็ปวดนั่งก็ปวดกินก้านตองแล้วหายอันนี้โมหรือเปล่า
อันนี้นะครับบอกคุณเบนเลยไม่ได้โม้คนสูงอายุเนี่ยนั่งโอย
อืม ใช่ปวด
ลุก โอยเพราะมันปวดแล้วทำไมก้านตองมันแน่มาจากไหนเพราะในผักก้านตองมีสารต่อต้านความ
อืม
เหนื่อยล้า